Hello everyone. In this video, we are going to read a topic about ghost. Are you ready? Let's get started. Ghost Festival in Thailand. Ghost แปลว่าผี Festival เทศกาล in ใน Thailand ก็คือประเทศไทยนั่นเอง เทศกาลผีในประเทศไทย โอเค เรามาเริ่มอ่านเลยค่ะว่าเป็นผีเกี่ยวกับผีอะไร There is a ghost festival in Thailand too. There is มี a ghost festival ก็คือมีเทศกาลผี a ตรงนี้เป็น a ใช่ไหม ตรงนี้ a แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือมีเทศกาลผีหนึ่งเทศกาลในประเทศไทย เช่นกัน too แปลว่าเช่นกัน Is แห่ผีตาโขน festival in Loei Province.
มันคือเทศกาล
แห่ผีตาโขนในจังหวัดเลย แห่ผีตาโขน festival is between June and July. เทศกาลแห่ผีตาโขนเนี่ย อยู่ระหว่างเดือนอะไรนะ June มิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎาใช่ไหมคะ People wear masks and dance in the street. People หมายถึงผู้คนหรือชาวบ้านที่มาร่วมเดินขบวนนี้นะคะ Wear สวมใส่ masks หน้ากาก ซึ่งหน้ากากในที่นี้คือทำมาจากหัวนั่นเองค่ะ ที่เราเรียกว่าผีตาโขน and dance แล้วก็เต้น in the street ตามถนน Street แปลว่าถนนนะจ๊ะ They have a lot of fun. พวกเขา พวกเขาในที่นี้หมายถึงผู้คน หรือชาวบ้าน Have มี a lot of มากมาย มีอะไรมากมายล่ะ Fun คือความสนุก They have a lot of fun. พวกเขามีความสนุกมากมาย หมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยสนุกมาก ๆ ที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมแห่ผีตาโขนนะคะ เรามาฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่ง Ghost Festival in Thailand. There is a ghost festival in Thailand too. It's แห่ผีตาโขน Festival in Loei Province. แห่ผีตาโขน Festival is between June and July. People wear masks and dance in the street. They have a lot of fun. วิดีโอนี้คุณครูก็ได้พานักเรียนอ่านเทศกาลแห่ผีตาโขนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Take care and see you next time. Bye bye.